สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอนในช่วงบ่ายของมื้อวันที่เจ็ดเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกกับการตามหาตัวเลขแนวทางดีๆเด็ดๆดังๆนะคะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะจากปู่วัดป่าอุดรค่ะพ่อแม่พี่น้องคะปู่ได้โทรไปหาแอดเนาะค่ะเนาะบอกว่า ปู่ได้มีตัวเลขเพิ่มเติมเข้ามานะคะเอาตัวเลขของปู่ที่เพิ่มเติมเข้ามาสิเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ กราบนมัสการค่ะปู่
อืมอืมอืมเอาเจริญพร
คือเขาค่ะมื้อนี้ปู่
อืมเอาคนรอมานำ
มานำค่ะมื้อนี้
คือว่าบ่สบายใครเนี่ยไป
บ่จำ <laughs>
เออ
ผมก็สิไข่นี่แหละค่ะปู่
อืมอืมอืมเอาเพราะว่าผู้ใดก็เป็นปู่กับหัวตะไคร้คือกันล่ะนี่ก็เด้
จ้า
<coughs> หัวตะยางได้ไปบิณฑบาตได้
ค่ะปู่
มันก็ปวดขานอนจังว่า <laughs> อยู่ เอฟทีกันก็ว่าซื้อยานั่นนี่มากินปู่ว่าซั่น ขาพลิก
ค่ะ
ก็มีตัวเลขก็มีตัวเพิ่มนี่ล่ะเพิ่นมาเมื่อเช้าก็เลยแปลออกอีก
โอ้ค่ะปู่
เป็นตัว ตัวดวงปู่นี่ล่ะแต่ตัวนั้นมันเป็นสามแต่ว่าเพิ่นเขียนมาใหม่มันเป็นหนึ่ง
จ้า
มันเป็นหนึ่งก็เลยเอา เอาหนึ่งห้าเจ็ดนำนะ
อ๋อค่ะปู่
กับอายุผู้แม่ เพราะผู้แม่มื้อนั้นมีคนเพิ่นคอมเมนต์มาถามหาอายุนะ
อืม
เพิ่นถามหาอายุบัดนี้ก็เลย เพิ่นก็เลยเอา อ่าก็เลยโทรถามเอามื้อเช้านี่ล่ะ
ค่ะ
โทรถามเอาอายุ โทรถามเอาอายุเพิ่น ว่าอายุเพิ่นเท่าใดว่าซั่น
จ้า
อายุผู้ยกแม่เพิ่นผู้เพิ่นอ่าที่เขาฟันนะเพิ่นถือกันสองคนผัวเมียนั่นนะ
ค่ะ จ้า
เบิ่งตัวเลขเลยเนาะ
ค่ะปู่
<coughs> เพิ่นจับบอกมันมีอยู่สองคู่บ่ เอออีกคู่นึง อีกคู่นึงมันเป็นห้าเออผู้ว่าลืมเขียนลงเพิ่นลืมบอกเพิ่นเขียนลงจะได้มีเขียนอีกคู่นึงเด้อ ก็เลขตัวแปรนี่ล่ะ
จ้า
อืม เดี๋ยวคุณผู้ที่ขีดเครื่องให้เพราะว่าตัวนี้มันเป็นส่วนของเป็นตัวอันนี้มันเป็นเลขแปร <coughs> ปากกามาผู้ขีดเครื่องมันก็ แบ่งครึ่งกันไปก่อนมันฝันคนละตอนฝันสองตอนนะ
จ้า
<coughs> ฝันสองตอน
ค่ะ
นี่นี่นี่คือตอนตอนตอนเลขแปรมันเป็นเลขแปรอันนี้คือเป็นตัว ฮะผู้ก็บอกว่าหาหาจับลอตเตอรี่เบิ่งหาจับมันเขารางวัลที่หนึ่งเนาะ
จ้า ค่ะปู่
ว่าผู้ใดหกตัวนะหกตัวเลยเด้นี่ อันนี้คือมาจับบอกอ่ะ
ค่ะ
เป็นตัวตัวตัวนั่นที่ซื้อนี่ก็เลยเป็นตัวเก้าหกเจ็ดก็เรียกว่าเก้าหกหนึ่งนะ เอาเพิ่มตัวหนึ่ง เพิ่มตัวหนึ่งเพิ่มตัวคู่เนี่ยตัวนี้มันจะเป็นห้าสองศูนย์มั้ง
ค่ะ
ห้าสองศูนย์
มาจังได๋ก็ค่ะปู่นี่
ตัวนี้ก็เลขผู้แม่นเด้ผู้เขาขาแม่นเด้ ผู้ ผู้ที่บอกโยมเขียนลงนะที่ผู้โทรไปผู้บอกว่าให้เอาตัวนี่ไว้นำนะนี่แหละปู่ฝันว่าโยมบ่ได้ทั้งความฝันปู่ ปู่เลยบอกเป็นตัวไป
อ๋อโอ้แม่นแม่นขน่อยก็เลยงงว่ามันมาจากจังจังใดนี่ค่ะ
อืม อืมอืม อืม
อ๋อปู่บ่ทันได้เว้าความฝันสู่ฟัง
อืมปู่สิเว้าสู่ฟังบัดนี้อืม
ค่ะ
ว่าโยมมุมบ่ทันเว้าสู่ฟังแต่ว่าตัวเลขได้ไปก่อนแล้ว
ได้ไปก่อนแล้วค่ะ
ได้ไปก่อนแล้วคือปู่ฝันว่า อ่ามี มี มีผัวกับเมียนะ
ค่ะ
อ่าปู่ฝันฝันขึ้นมันเห็นจังซั่นโลดนะมันเลยกำลังสิฆ่าเพิ่นศูนย์นะเขาศูนย์ให้เพิ่นนะศูนย์ให้ผู้แม่มันเขาสิฟันเพิ่นฟันอีหลีบัดนี้
จ้ะ ค่ะ
ฟันคอขาดเลยนะ
แม่ปู่นี่บ่คะ
ในความฝันปู่อะ
อ๋อ
บัดนี้ปู่ก็เป็นฆราวาสแล้วแต่ว่าปู่ปู่บัดเหลียวเห็นอยู่นะ
ค่ะ
ตอนเขาบ่ทันฆ่านะตอนเขาบ่ทันฟันนะปู่ก็เหลียวเห็นอยู่เอ้า
จ้ะ
ด่ากันศูนย์กันอีหยังหั่นน่ะคือเห็นถือมีดถือผ้าปู่ก็เลยเบิ่งบัดนี้มันยกมีดขึ้นเอ้าปู่ว่าเอ้า
ค่ะ
เอามันสิฆ่ากันนี่ดีตัวบัดนี้วันนั้นปู่ก็เห็นมีดก็บ่กล้าเข้าไปนะปู่เป็นฆราวาสเด้แน่นี่เป็นฟันนะ
อืม
ปู่ก็เลยว่าเอ้ามันมีมีดตัวเขาเข้าไปมันก็สิฟันจังซี่นะ
จ้ะ
บัดนี้เห็นแต่นั่นเลี้ยวไปอยู่เป็นฟันอีหลีบัดน่ะ
ข้อขาดเลยบ่ค่ะปู่
ฟันคอขาดเลย
อืม
ฟันขาดเลยนะ
จ้ะ
บาดคือเฮ็ดคักแต่สนุกปู่ก็ตกใจก็ตื่นเลยนะฝันหน่อยๆนึงเด้
จ้ะ อืม
ฝันแป๊บเดียวนะ
ค่ะปู่
บัดนี้ปู่ก็เลยมาแปลออกตีออกนี่ละ ปู่ก็เลยมาแปลออกตีออกนี่ละว่ามัน อ่าว่าสิเป็นตัวใดเองสินะ
จ้ะ
ขยายทั้งเอฟซีเอฟหยังละตีซอยกัน
ค่ะ
ว่าตัวนี้มันเป็นตัวแปร
ค่ะ
แต่ตัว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 ใดตัวหมวดนี่คือเป็นเลขเป็นตัวเลยนะอันนี้เป็นขอขอเบอร์โทรศัพท์กันนะ
ค่ะ จ้ะ
อันที่มันเป็นตัวนี่อันนี้เป็นตัวเลยนี่ แต่อันนี้เป็นแปลออกนี่ละ เป็นตัวแปลออกมันอาจจะบ่ตรงกันเด้อเพราะว่าผู้คอมเมนต์ เอฟ ซี ก็มีคอมเมนต์มาอยู่ผู้ก็อ่านเบิ่งอยู่ว่าเอ้าอ่า ปู่วัดป่าอุดรให้ตัวเลขบ่ตรงกันว่านั่นมันมันอาจจะบ่ตรงเพราะว่าคือคือเพิ่นเข้ามาแล้วก็มาแปลออกนะอาจจะบ่ตรงกันมันแปลจังสมมุติมาเพิ่นมาทีหลังก็มาแปลออกอีกจังซี่นะ
อืม อืม
แต่ที่จริงมันก็เลขตัวเดียวกันล่ะแต่ว่ามันก็ใกล้เคียงกันแต่ว่ายับออกนะ
ค่ะ
เพราะว่าให้ให้ก็ให้คือกันคือให้ได้หมดนะให้คือกันหมดล่ะ
ค่ะ
เพราะว่าบ่บ่บ่ได้ว่าช่วงนั้นช่วงนี้นะเพราะว่าเขามากับผู้ให้หมดแต่ว่าบางครั้งคือมันเข้ามาคนละเทียนนะผู้ผู้เข้ามาทีแรกอาจจะบ่ได้ตัวนี้จังซี่นะบัดผู้รุ่นมาก็เลยว่ามาแปลออกก็เลยว่ามีตัวเพิ่มไปจังซี่นะ
จ้ะ อืม
ก็คือผู้บอกโยมเขียนอยู่เดี๋ยวนี้ล่ะมันยังอีกตัวนึงผู้ผู้ว่าเป็นบ่ทันได้เขียนลงผู้เขาเบิ่งในคลิปอยู่มันมันมัน เพิ่นเขียนลงมันมีอยู่อีกตัวนั้นมันจะเป็นห้า ห้าศูนย์ ห้าศูนย์สอง ตัวนี้โอ้ห้าห้าสองศูนย์นี่ล่ะ
ค่ะ
ประมาณนี้ล่ะว่าห้าสองศูนย์หรือห้าศูนย์สองเนาะวันเนาะนี่ล่ะปู่ก็ลืมนี่ล่ะบ่ได้เขียนลงน้ำเพิ่นนะ
ค่ะ
ผู้เพิ่นแปลออกเพิ่นก็เขียนเบิ่งแล้วเพิ่นเอาใบของเพิ่นไปจังซี่นะ
ค่ะ
แต่ใบนี้ปู่ก็เลยว่าให้เอาไว้เพราะว่ามันตั้งแต่ผู้ใดมาก็ได้เห็นบัดใบนี้เพิ่นบ่เขียนใบของเพิ่นจะเขียนจังซี่นะเอาขึ้นมาเบิ่งแล้วก็เอาไปจังซี่นะ
จ้ะ
มันปู่ใบนี้เพิ่นบ่ได้เอามามันมันสิมีอีกตัวนึงอยู่
ค่ะ
เป็นห้า ห้าศูนย์สองเออแม่นแม่นห้าศูนย์สองเขียนลงไปตัวนึงอีกตัวผู้จำได้แล้ว
ค่ะ
นี่ล่ะอาจจะบ่ตรงกันเอ้ผู้ก็ คิดว่าไหนผู้ มันก็บ่ได้เขียนใบเดียวสมมติว่าคันเขียนไว้ใบเดียวผู้ใดก็มาใบนี้ให้เบิ่งให้เบิ่งสิใครอยู่
ห้าศูนย์สองบ่ค่ะปู่แค่นี้นะ
อืมมันจะเป็นห้า ศูนย์สอง อืมนี่ล่ะอันนี้เป็นห้า สองสี่เนาะเป็นอย่างนี้ล่ะอืม
จ้ะ
แต่ตัวตัวนี้อาจจะเป็นเลขแปรคือผู้ก็ ก็จังแปรรถไฟนั่นล่ะบางเทีมันก็ เขาก็แปลถือแม่นบ่ล่ะก็จะงวดงวดมันเขาทำมันแปลถืออยู่งวดบางหนึ่งหันแปลบ่ถือนะ
ค่ะ จ้ะ
ต่อตู้มาต่อตู้มาก็แทนที่ว่าสิว่าสิบเอ็ดนะมัน
จ้ะ
มันเลยบ่แปลบ่ถือดีหูแต่ว่าหนึ่งอยู่มันยาวเกินก็บ่ว่าสิบเอ็ดไปเลย
ค่ะ
<laughs> แปลบ่ถือ เดี๋ยวนี้มาแปลเอา ให้มาแปลบ่ตรงนะแต่ว่าผู้ผู้ตอนเกี่ยวเขาผู้ฝันตอนที่แรกฝันเกี่ยวเขาเขาเจ้าได้อยู่
ค่ะ
ว่ามี เอฟซี
อืม
ได้อยู่ตอนแปลเกี่ยวเขาเพราะว่าผู้ว่า
ค่ะ
<coughs> ผู้ว่าหน้าสองธงน่ะนะธงไต่ธงเทิงน่ะนะ
จ้ะ ค่ะ
หน้าสองธงมันก็สองแล้วก็ว่าเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวมันก็เก่านะ
ค่ะ
มันก็เลยเพิ่นก็เลยได้นะมันเลยตีเอาเอาเอาความเบาผู้นี่ละ
อืม จ้ะปู่
เขาเจ้าเลยตีเอาเขาเจ้าก็เลยได้เก้าเก้าสองตรงๆเลย
ค่ะ
เขาเจ้าก็โทรมาทำบุญนำอยู่
โอ้
อืมเขาเจ้าดวงผู้ดวงดีเนาะ
แม่นค่ะ
ผู้บอกว่าถือดอกผู้แปลว่าถือผู้ตีไปผู้ว่าหูแต่ว่ามันสิเป่านะ
จ้ะ
แต่ว่ามันสิเป่าตัวใดผู้ก็ตีไปซี่ซี่หาหาไปผมมันก็เลยบ่บ่บ่แม่นมันได้มาเป่าหนึ่งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
<coughs> อันนี้เป็นเลขดวงปู่ ตัวตัวนี้แต่ที่ที่แรกมันจะเป็นสามเด้
สามห้าเจ็ดค่ะปู่
เออเป็นสามหาเก็บปู่ไปหาเพิ่นอีกเพิ่นว่า เลยเอาเป็นหนึ่งบัดนี้ แต่แต่แต่ตัวทิปทิปที่ผ่านมาหัวที่ผ่านมาเป็นสามห้าเจ็ดแม่นบ่
โอ้ ค่ะ
บัดนี้เป็นหนึ่งห้าเจ็ดตรงกันกับรถยุทธตารางเลย
โอ้อัน
รถที่เขาไปถ่ายเบิ่งทั้งถ่ายทำเบิ่งน่ะ
ค่ะค่ะ ของงวดที่ผ่านมาเนี่ยเนาะปู่เนาะ
เออที่หวดผ่านมานี่บัดบัดนี้เพิ่นเขียนว่าเป็นหนึ่งเอ้า เอ๊ะที่เพิ่นสิมาตัวนี้ก็บ่รู้เนาะ
จ้ะปู่
นะบ่รู้อันนี้อันนี้เป็นอายุของผู้แม่ผู้เขาเจ้าคอมเมนต์มาว่าเอ้าอายุเพิ่นเท่าไหร่กันเพิ่นผู้ไทยจังซี่นะผู้แม่นะ
จ้ะ ค่ะ
ก็เลยว่าตุมื้อเช้าเลยโทรถามเพิ่น อ่าโทรถามน้องสาวก็เลยว่าอายุผู้แม่นั่น หกสิบหกปีผู้พ่อหกสิบห้าฮู้อยู่นะ ผู้พ่อนี่ฮู้ดีนะแต่ว่างวดนี้บ่เห็นเพิ่นเห็นเห็นแม่นะ
ค่ะ หกสิบหกนี่คือตอนที่เพิ่นเสียชีวิตบ่ค่ะปู่
อ่าอายุเพิ่นมรณภาพนะ
อ๋อ
ตอนตอนเพิ่นมรณภาพหกสิบหกปีผู้แม่
จ้ะ
นี่อายุเพิ่น
ค่ะ
หกสิบหกปีเพิ่นว่าที่แรกคือฝันว่าเขาฆ่าเพิ่นก็เลยตีออกจังซี่นะ
จ้ะ
ตีออกจังซี่ บัดนี้เพิ่นเลยถามว่าอายุอายุ ผู้แม่เท่าไหร่จังซี่นะก็เลยบอกเพิ่นก็เลยถามน้องสาวมื้อเช้านี่ล่ะก็เลยถามเขาว่าหกสิบหกปี
ค่ะ
อายุผู้คนผู้เขาฟันเพิ่นนะ
อืม จ้ะ
ผู้เขาฆ่าเพิ่นนะ
ค่ะปู่
ในนิมิตเพิ่นมาให้นี่ล่ะเพิ่น เพิ่นให้ว่าเป็นโตเฮาก็นั่นแต่ว่าตัวนี้อันเป็นโตชัดเจนอยู่นี่ปู่ก็ปู่ก็เน้นอันนี้ล่ะแต่อันนี้เฮาพิจารณาเบิ่งมันเป็นเลขแปลออกมาหลายๆตัวน่ะ
จ้ะ จ้ะ ค่ะ
ที่จริงคันคันถ้าว่าแปลหลายตัวก็คันแปลตัวเดียวก็ย้านมันบ่ตรงจังซี่นะ
จ้ะ
คือเมื่อกี้นี่ผู้ผู้แปลแปลแปลก็บ่เข้านะ
ค่ะ
ก็เลยอันนี้ก็เลยแปลไปหลายตัวเฮาก็พิจารณาเบิ่งเพราะว่าที่จริงเพิ่นก็คันแม่นเพิ่นให้เป็นตัวได้เพิ่นก็สิบอกอยู่แล้วนี่เพิ่นเพิ่นอาจจะให้บ่ได้
ค่ะ
เพราะว่าต้องให้แปลเฮาแปลเอาจังซี่นะ
ค่ะปู่
เป็นปริศนา
จ้า
เลยแปลเลยว่าเป็นเลขหลายตัวที่จริงก็คือกัน เอฟ ซี เพิ่นแปลเก่งกับแปลช่วยกัน
จ้า
ที่เพิ่นเขาเบิ่งอยู่เนี่ย
ค่ะ
เพิ่นเบิ่งอยู่เนี่ยก็ปู่ก็บอกว่าคือมีสองคนผัวกับเมียเขาสูญให้ผู้แม่นะ
ค่ะ
แล้ววันนี้เขาถือมีดขึ้นฟันคอเพิ่นเลยนะฟันฟันให้ว่าเรียบซาเลยนะข้อขาดพร้อมนะ
ค่ะ
ปู่เหลียวเห็นนะ
อืม
พอปู่เป็นฆราวาสปู่มันปู่ประกล้าเข้าไปนะเห็นเขาถือมีดนะที่แรกว่าสิไปซอยเพิ่นเอ้าเห็นมันยกมีดขึ้นเอ้าปู่ก็เลยย่านนะปู่ก็เลยหยุดหยุดอยู่บ่ทันกล้าเข้าไปเพราะแต่เหลียวเบิ่งอยู่ประมาณจักไกลเติบเด้หมายว่าเหลียวเห็นอยู่นะแต่ว่าฟันนี่ดีนะปู่ก็เหลียวไปเห็นฟันคอขาดเลยนะปู่ก็สะเดิดเลยนะว่าตกใจนะ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ก็เลยตกใจนี่ล่ะนี่นี่ตัวตัวซุ่มปู่แปลออกนี่ล่ะปกติจะเห็นเพิ่นกันกันธรรมดาเนี่ยมันจะเป็นเลขสี่สองเห็นเพิ่นน่ะนะวันนั้นเห็นเพิ่นอยู่ทั้งโบสถ์นี่ออกตรงๆเลยสี่สองน่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เห็นเพิ่นซื่อๆนะ
จ้า
บัดนี้เห็นเห็นขาบัดนี้ปู่ก็เลยว่าต้องที่มีศูนย์จังซี่นะ
ค่ะ
ก็เลยจับใส่นี่คู่คู่คู่เน้นนี่พอเห็นเพิ่นมันจะเป็นแต่สี่สองบัดนี้คันเพิ่นเขาขาเพิ่นตายก็เลยที่อาจจะเป็นศูนย์จังซี่นะ
อ๋อ
บัดนี้อ่าเขาถือมีดมีดก็เลยตีเป็นหนึ่งนะ
ค่ะ
อ่าแม่ยิ่งผู้ฟันนั่นเป็นน้ำสี่
โอ้ผู้หญิงเป็นผู้ฟัน
เออเออแล้วสองคนสองคนนี่คือว่าสองคนเขาเป็นผู้กับเมียนะ
จ้า
อยู่อยู่ที่ศูนย์ในเพิ่นนั่นนะ
ค่ะ
บัดนี้อันอันนี้ก็ว่าสองคนอันมีดก็เป็นหนึ่งตายก็เป็นศูนย์จังซี่นะ
เอามันก็เลยแปลไป
เออก็เลยตีไปจังซี่อันนี้ก็ซ้ำตัวเดียวกันล่ะนี่ก็ได้นี่กันแต่ว่าแห่งซับซับบ้างนั่นคือกับสี่สองศูนย์กับสี่ศูนย์สองแต่จริงๆแล้วมีแต่เลขศูนย์สองศูนย์สองศูนย์สองเนี่ยนี่มีศูนย์หนึ่งตัวนี้นั่นตัวเนี่ยเบิ่งเบิ่งคักๆนี่นะ
ค่ะ จ้า ค่ะ จ้า
มามาเบิ่งแล้วมาสังเกตเบิ่งแล้วมีแต่เลขศูนย์สองศูนย์สองศูนย์เออศูนย์สองสองศูนย์สองศูนย์สองศูนย์น่ะนะ
อืมจ้า
กันแม่นตัดเหรียญสองตัวนะ
จ้าปู่
ปู่ก็เลยตีว่าฮะจะมันมาสามตัวสินะ
ค่ะ
เพราะว่าแต่เก่าของปู่มันจะมีแต่สามตัวเขานะ
แม่นค่ะปู่
แต่อันนี้ได้เป็นตัวนี่บ่ได้แปลยากนี่ทั้งๆนี่ทีนี่เราเอาเป็นขันกันคนละเทียฟันสองเทีย
ค่ะ
ได้แจ้งที่ล่ะเอาปุ๊บก็มาก็มีตัวเลขให้เพิ่มบางทีคันออกมาก็เห็นก็ได้คือได้แปลออกก็ให้ได้คือกันทุกช่องเนาะ
ค่ะ จ้าปู่
คือเลขปู่ก็ให้คือกันหมดล่ะแต่ว่าบางครั้งคือผู้เขามาก่อนก็ที่หัดเห็นหน่อยตัวแล้วก็ผู้เขามาที่หลังก็เมื่อแปลออกก็มันเป็นเลขนี้ฝันเนาะ
จ้า
ก็เลยเป็นอาจจะว่าบ่บ่ตรงกันจังซี่นะแต่ว่าที่จริงให้คือกันตรงกันหมดแต่ว่าบางครั้งก็บ่ได้เขียนไว้จังซี่นะ
จ้า ค่ะปู่
แต่ว่าตัวที่แน่ๆนี่คือปู่ตัวเม่นในตัวนี่จะได้คือกันหมดเลยนี่แต่อ่านเลขแปลอาจจะบ่ได้คือกันนะพอเขามาผู้จังแปลเขียนไปจังนึงก็เลยอาจผู้จะบ่ได้ลงหัวนี่นะ
ค่ะ จ้า
เฮาก็พิจารณาเบิ่ง
จ้าปู่
คือคือคือปู่จะให้แนวทางไปคือกันหมดล่ะแต่ตามเพิ่นคอมเมนต์มาก็ก็บ่แม่นเด้อให้เข้าใจไหม
ค่ะ
ให้เข้าใจไหมเพื่อปู่จะให้คือกันหมดเพราะว่าปู่ก็อยากให้ถึกหมดประเทศพุ่นล่ะคือปู่โปรดภัยอยากให้ถึกหมดประเทศอยากให้ได้
จ้า
แบบคือจังปู่ให้หา อันหนึ่งเก้าของซั่นล่ะให้ได้หมดประเทศเออได้เฮ็ดบุญนำปู่ซั่นล่ะ
ค่ะ ค่ะ
บ่ได้ว่าผู้นั้นผู้นี้ดอกให้คือกันหมดทุกช่องเข้ามาก็เลย
จ้า
ผู้ใดเข้ามาก็ให้หมดแล้วก็ เอฟ ซี ก็โปรดภัยให้หมดให้ได้ไปปลดหนี้ปลดสินปู่ก็บอกจะได้เด้
จ้าปู่
ให้ได้ไปปลดหนี้ปลดสินผู้ใดมีหนี้มีสินก็ไปปลดหนี้ปลดสินผู้ใดที่มีทุนแล้วก็ เอาไปเป็นมหาเศรษฐีได้นะ
จ้า
เพราะว่าจะมีทุนแล้วคือของปู่จะเข้าแค่สามตัวจังซี่นะถ้าปู่ว่าได้ฟันได้เน้นแล้วก็สามตัวของปู่จะแตกตลอดนะ
จ้า
นี่ล่ะปู่ก็ว่าให้เป็นแนวทางไปก็เอาพิจารณาเบิ่งงวดนี้เนาะ
จ้าปู่
งวดนี้ปู่ได้เป็นตัวก็นี่ล่ะคือบ่ได้แปลยากหรอกจนเป็นตัวแต่อันนี้อาจจะหลายตัวแน่คือเป็นเลขแปล
จ้า
เอาให้มีโชคมีหมานเทิง เอฟ ซี มินเด้อ
จ้าปู่
ให้มีโชคมีหมานนำปู่สุผู้สุคนปู่ปวดภัยหมดประเทศพุ่นละ
จ้า
เอามีโชคมีหมานให้ได้จับเงินแสนเงินล้านให้เป็น อ่าให้เฮงๆปังๆสี่โมงแลงคือวันที่สิบหกเนาะ
จ้า
เอาให้แตกหมดประเทศเด้อ
จ้าปู่สาธุค่ะ
เอาเอาเอาให้ได้หมดสุผู้สุคนทั้งเอฟมิน เอฟ ซีเอาเจริญพร
จ้า จ้าสาธุค่ะนมัสการค่ะ สรุปตัวเลขแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางตัวเลขจากปู่วัดป่าอุดรนะคะตัวที่ปู่ละวงกลมเนี่ยคือตัวที่ปู่เล่าฝันนะคะตั้งแต่ตองหวดแล้วก็ได้ยินคนเถียงกัน เรื่องตัวเลขนะคะเก้าห้าหกเก้าหกเจ็ดนะคะแล้วก็เก้าหกหนึ่งนี่เป็นตัวกันที่ปู่เล่ากันเอาไว้เนาะค่ะเนาะแล้วก็มีในส่วนของอ่าที่ปู่เล่าฝันนะคะ เป็นตัวเลขสี่สองศูนย์ค่ะสี่สองศูนย์ตัวเดียวนี่แหละแต่ว่าแปลออกมานะคะได้หลายตัวนะคะพ่อแม่พี่น้องเอาแคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้ด้วยนะคะหกหกนี่เป็นอายุของอ่าคุณแม่ของปู่วัดป่าอุดรที่เราได้เสียชีวิตไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สี่สองศูนย์ สองสองศูนย์ สี่ศูนย์สอง หนึ่งสี่สอง สองหนึ่งศูนย์ ห้าศูนย์สอง หนึ่งห้าเจ็ด สี่สอง แล้วก็หกหกนะคะแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมนะคะแนวทางตัวเลขจากปู่วัดป่าอุดรฝากตอนพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะงวดมือวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ค่ะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ตอนเช้าหวยออกแล้วพี่น้องเด้ออย่าลืมนะคะอย่าลืมอย่าพลาดเป็นเด็ดขาดนะคะสำหรับตัวเลขของปู่วัดป่าอุดรค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะที่เขามาติดตามรับชมรับฟังค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคมันมาลำลำรวยๆแห้งๆปังๆขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีไปน้ำกันสุขุสุขคนนะคะ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดทุกทุกตัวค่ะพ่อแม่พี่น้องเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้ค่ะจากปู่วัดป่าอุดรค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ค่ะแอดก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องมาเท่าสุขุสุขคนไปก่อนค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ